The Truth เจาะลึกจริง
จากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะได้มีรายงานกองกำลังปริศนาในอิรักจัดหนักรุมถล่มขบวนรถทหารอเมริกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานด้วยว่าฐานทัพของสหรัฐหลายแห่ง รวมถึงสถานทูตของอังกฤษถึงถล่มอย่างหนักทำให้มีทหารบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก โดยล่าสุดในเพจ World Update ค่ะได้โพสต์ความถึงกรณีที่โรงกลั่นน้ำมันและแปรรูปก๊าซเถื่อนสหรัฐเผ่นออกจากอิรักแล้ว โดยอ้างอิงจากรอยเตอร์สปุตนิกนิวระบุว่าปี 2020 รัฐสภาอิรักมีมติเอกฉันท์ให้สหรัฐถอนฐานทัพและกำลังทหารพร้อมอาวุธออกจากดินแดน เพราะอิรักมีผู้แทนมาจากการเลือกตั้งแล้ว แต่สหรัฐไม่ยอมไป อ้างว่ายังมีการละเมิดสิทธิมนุษยชน ชาวเคิร์ดทางเหนือจึงยังคงฐานทัพไว้ปล้น และขโมยน้ำมันรัฐบาลอิรักต่อไป โดยไม่จ่ายค่าสัมปทานและภาษีให้รัฐบาลอิรัก แต่จ่ายเศษเงินให้ชาวเคิร์ดและสนับสนุนอาวุธให้แทนแม้จะมีตัวแทนชาวเคิร์ดอยู่ในรัฐสภาอิรักแล้ว แต่สหรัฐก็ไม่ยอมไปค่ะ ยังคงเกาะเป็นปลิง และพยายามต่อท่อน้ำมันขนส่งไปยังตุรกีเพื่อขโมยน้ำมันไปลงเรือแล้วขนกลับบ้านและไปขายยุโรป จึงเกิดกองกำลังต่อต้านสหรัฐในอิรักขึ้น โดยการสนับสนุนจากนักรบเฮซบุลลอฮ์ของอิหร่าน ทั้งกำลังรบและอาวุธ มุ่งใช้ขีปนาวุธจรวดโดรนถล่มฐานทัพ ขบวนรถขนส่งโลจิสติกขโมยน้ำมัน และขนอาวุธของกองทัพสหรัฐ และกลุ่มติดอาวุธเคิร์ด รวมทั้งถล่มแหล่งขุดเจาะและโรงกลั่นน้ำมันของสหรัฐไม่เว้นแต่ละวัน จนสหรัฐเริ่มควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ต่อมาค่ะบริษัทน้ำมันตุรกี2ราย คือ ฮาวาเทค และเบลเทค ต้องหยุดลักลอบกลั่นน้ำมันและแปรรูปก๊าซถอนตัวออกจากอิรักไปก่อนล่าสุดค่ะบริษัท Texas Extrans ของสหรัฐที่มีการลักลอบขนน้ำมันดิบที่ขโมยมาจากแหล่งต่างๆในซีเรียอิรัก โดยรัฐบาลไม่อนุญาตส่งให้กับโรงกลั่นน้ำมันและก๊าซเถื่อนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองโคลมอร์ทางตอนเหนือของอิรักแห่งนี้แปรรูป แล้วลักลอบส่งกลับบ้าน และขายให้ชาติในยุโรป ได้ประกาศหยุดดำเนินการโดยไม่มีกำหนดการในการกลับมาดำเนินงานต่อ เนื่องจากภูมิภาคนี้ค่ะไม่มั่นคงและไม่ปลอดภัยสำหรับสหรัฐอีกแล้ว เพราะถูกกองกำลังต่อต้านสหรัฐในอิรักถล่มใส่แหล่งก๊าซบ่อยครั้งทั้งวันทั้งคืน จนพนักงานไม่เป็นอันหลับอันนอน ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงและได้ขัดจังหวะการลักขโมยทรัพยากรพลังงานที่ดำเนินการอยู่ และต้องยุติแผนการขยายโรงกลั่นน้ำมัน ยุติวางท่อส่งน้ำมันอีกแห่งไปยังตุรกี ที่มีแผนจะใช้เงินทุน 250 ล้านดอลลาร์ของบริษัทสหรัฐ เพื่อพยายามเพิ่มศักยภาพการขโมยให้มากขึ้นป้อนพลังงานให้กับยุโรปและชาติพันธมิตร นับเป็นบริษัทน้ำมันรายที่ 3 ที่สหรัฐคุ้มครองการขโมยพลังงาน และอพยพเผ่นหนีจากทะเลทรายจากอิรักไป ซึ่งจะบีบและส่งผลร้ายให้ supply น้ำมันสู่ยุโรปหายวับไปอีกแรงด้วยการเจรจาและผลประโยชน์ที่รัสเซียจะลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ให้ตุรกีและฮังการีเพิ่มพร้อมป้อนวัตถุดิบแร่ยูเรเนียมระยะยาวจากบริษัทขุดแร่ยูเรเนียมรายใหญ่ที่สุดของโลกคาซาทอมพรอมคาซัคสถานที่เป็นบริษัทลูกของรุสทอมรัสเซียที่ครองสัดส่วนตลาดโลกกว่า 50% เป็นหลักประกันโดยเจรจาร่วมกับอิหร่านเมื่อเดือนที่ผ่านมาทำให้ผู้นำตุรกีตัดสินใจถอนบริษัทกลั่นน้ำมันเถื่อน2แห่งออกจากอิรักและจะถอนกองกำลังติดอาวุธตนทั้งหมดออกจากพื้นที่แนวกันชนทางเหนือซีเรียเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดจนเกิดข้อพิพาทเพื่อเปิดทางให้รัสเซียซีเรียและกลุ่มติดอาวุธโปรอิหร่านรุมยำฐานทัพเถื่อนสหรัฐและถล่มโรงกลั่นน้ำมันเถื่อนให้ถึงใจโดยล่าสุดรัสเซียค่ะก็ส่งป้อมบินยักษ์ Tu-22M3 ตระเวนทิ้งระเบิดใส่ที่หลบซ่อนผู้ก่อการร้าย SDF และ IS สายสหรัฐที่เมืองอิดลิบตอนเหนือของซีเรียอีกด้วยค่ะ จากที่ UN ค่ะออกรายงานกล่าวหาจีนว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงด้วยการจับกุมและกักขังหน่วงเหนี่ยวชาวอุยกูร์และมุสลิมกลุ่มน้อยอื่นๆในภูมิภาคซินเจียงซึ่งอาจเข้าข่ายเป็นอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติมิเชล บาเชเล่ค่ะข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติซึ่งถูกองค์กรสิทธิมนุษยชนและนักการทูตวิจารณ์มาโดยตลอดว่าอ่อนข้อให้จีนมากเกินไปโดยซึ่งเดินทางไปเยือนจีนเมื่อเดือนพฤษภาคมระบุในรายงานว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงเกิดขึ้นในซินเจียงภายใต้บริบทการบังคับใช้ยุทธศาสตร์ต่อต้านการก่อการร้ายและลัทธิสุดโต่งของรัฐบาลปักกิ่งการกักขังหน่วงเหนี่ยวตามอำเภอใจที่จีนเลือกปฏิบัติต่อชาวอุยกูร์และมุสลิมกลุ่มอื่นๆอาจเข้าข่ายเป็นอาชญากรรมระหว่างประเทศโดยเฉพาะอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติทางนี้ค่ะบาเชเล่ก็ยังแนะนำให้รัฐบาลจีนเร่งปล่อยตัวผู้ที่ถูกกักขังอยู่ตามศูนย์ฝึกอาชีพเรือนจำและค่ายกักกันต่างๆในทันทีโดยเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะทางด้านของดร.ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์ได้โพสต์ความถึงกรณีที่รัฐบาลสหรัฐปล้นน้ำมันในซีเรียโดยบอกว่ารัฐบาลก่อการร้ายโลกอย่างอเมริกาปล้นน้ำมันในซีเรียอีกแล้วรัฐบาลอันธพาลโลกรัฐบาลกุยโลกเรียกได้หมดครับกับพฤติกรรมชั่วของรัฐบาลอเมริกาในซีเรียปล้นน้ำมันเป็นอาจินปล้นข้าวสาลีเป็นอาจินสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายไอซิสและอัลกออิดะสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกภายในซีเรียชัวร์ทุกอย่างแต่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการทำให้นักวิชาการและเหล่านักศึกษาบ้องตื้นทั้งไทยและเทศหลงเชื่อว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยเคารพสิทธิมนุษยชนและส่งเสริมเสรีภาพที่จริงแล้วรัฐบาลอเมริกาเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยของพวกนักวิชาการและสื่อมวลชนหน้าโง่เท่านั้นวันนี้รัฐบาลก่อการร้ายโลกอย่างอเมริกาใช้รถขนน้ำมันปล้นไป 123 คันล่าสุดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมค่ะก็มีรายงานว่าอิสราเอลทำการโจมตีทางอากาศ 2 ครั้งติดต่อกันในคืนวันพุธครั้งแรกกับสนามบินนานาชาติอเลปโป และครั้งที่ 2 ใกล้กับเมืองหลวงดามัสกัส ตามรายงานของสำนักข่าวซาน่าของรัฐ การโจมตีทางอากาศครั้งแรกได้สร้างความเสียหายให้กับสนามบินทางตอนเหนือของซีเรีย ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม ในขณะที่ภาพถูกเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียดูเหมือนจะแสดงไฟหลายจุดในพื้นที่ ก่อนหน้านี้ค่ะซาน่าได้รายงานเสียงระเบิดในพื้นที่กลุ่มสังเกตการด้านสิทธิมนุษยชนในซีเรีย ซึ่งมีฐานอยู่ในสหราชอาณาจักร ซึ่งอาศัยเครือข่ายแหล่งข้อมูลในวงกว้างสำหรับข้อมูล ยืนยันว่ามีการโจมตีเกิดขึ้นแถลงการระบุในแถลงการว่าอิสราเอลยิงขีปนาวุธ4ลูก มุ่งเป้ารันเวย์ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอเลปโปและโกดังสินค้าโดยรอบ ในขณะเดียวกันค่ะสื่อของรัฐซีเรียรายงานว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศในดามัสกัสได้ยิงขีปนาวุธของอิสราเอลที่กำหนดเป้าหมายไปยังตำแหน่งทางใต้ของเมืองหลวงซีเรีย ผู้สังเกตการสงครามฝ่ายค้านกล่าวว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลมุ่งเป้าไปที่ตำแหน่งทางทหารไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วซาน่ารายงานว่าพลเรือน2คนได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีทางอากาศหลายครั้งของอิสราเอลในภูมิภาคฮามาและทาตัสทางตะวันตก กลุ่มสังเกตการกล่าวว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในการโจมตีของอิสราเอลที่หนักที่สุดจนถึงตอนนี้กับกองกำลังติดอาวุธที่อิหร่านสนับสนุนในซีเรีย อย่างไรก็ตามค่ะกองทัพอิสราเอลก็ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศที่มุ่งเป้าไปที่สนามบินของอเลปโปทางนี้อิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศโดยมุ่งเป้าไปที่ศูนย์ปฏิบัติการทางทหารในซีเรียทางตะวันตกของซีเรียภาพถ่ายจากดาวเทียมแสดงให้เห็นการทำลายล้างอย่างกว้างขวางในคลังเก็บสินค้า ซึ่งผู้สังเกตการสงครามของฝ่ายค้านกล่าวว่าได้จัดเก็บขีปนาวุธพิสัยกลางหลายร้อยลูกไว้สำหรับนักสู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในเดือนมิถุนายน การโจมตีทางอากาศของอิสราเอลค่ะทำให้ท่าอากาศยานนานาชาติดามัสกัสหยุดให้บริการชั่วคราวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopc.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ